แลงนี้ก็ได้มาตลาดเด้อจ้า มาซื้อของ <laughs> มาตลาด มาตลาด เบิ่งผัก เบิ่งผัก เบิ่งผัก
เลิกงานแล้วจ้ะ เลิกแล้วจ้ะวันนี้แม่ก็แผล มาเดียวกันนะ
มีสุข
สิบบาทได้ปะ
เอา เอาอันบักเขือกับอันหมากอัน อัน อัน อันแตงกวาให้จักอย่างละสิบบาทจ้ะไม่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 เอาเยอะ
พุ่นพุ่นพุ่น อย่างละเศร้า
ไม่เอาเยอะ เอาไปเฮ็ด
เขามัดไว้แล้วไหมนี่เขาก็มัดไว้แล้ว
นั่นแหมหยิบเอาจักสั่งเบิ่งดู
นี่มันเครื่องโล่เนี่ยเดี๋ยวนี่มันเครื่องถุงเนี่ย
สองสามหน่วย เดี๋ยวไปเฮ็ด เฮ็ดยา เฮ็ดยาจ้า อันนั้นก็จักสองสามหน่วยก็ได้ คันบ่ขาย
พอปะ
พอสามหน่วย
เอาอีกอย่างอีก
บักแตงกวา เอาไปเป็นยาเด้นะสู มื้ออื่นยังสิมาซื้อของใหม่
พอปะ
พอ
ยี่สิบบาท
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เอาไปเป็นยาดอก สิเลี้ยงอิหยังมื้ออื่นจั่งซี้นะ บ่ซั้นบ่เข้ามายามมื้อแลง ยังอิหยังอีกน้อบัดนี้นะ เหลืออะไรอีกน้อซั้นเดะ คนหลายหลาย คนขายเด้บ่แม่นคนซื้อ <laughs> แม่ค้าก๋วยเตี๋ยว
หนูยันมันไม่ได้ขาย
โอ้โห
ปลูกหลังบ้านนะมันดก ดกเลยเก็บมา
<laughs> ซื้อหยังดีเนี่ย
มันไม่มีทุกวันนะพี่ มันได้เราเก็บมาชุดนี้มันก็รอกว่าจะออก
โอ้โห
พริกแกงไหมครับ
พริกแกงพริกแกง <laughs> มาชม มาชมจ้า ฮะ อยากได้ข้าวคั่วแหน่จ้า อยากได้ข้าวคั่วจักถุงแหน่ มีแต่เอาเอาเอาอันสิบบาทเด้อไปเอาอันไปเอาไปเฮ็ดธุระจ้า ไม่ได้ใช้เยอะดอก ใช้ อันบ่กินข้าวแลงมาโดนละเด้
โอ้ย
จ้า
ถึงผอมเนอะเรา
ไม่ผอมหรอกแต่แต่มันก็ดีขึ้นอ่ะขาคือเขาจะได้บ่เจ็บ
ไป สาม สิบบาทจ้าเสื้อหนูแน่น่ะนะถั่วบ้านน่ะนะ
ตัวบ้านเลยจ้า นับหน่วย <laughs> นี่จากหน่วยก่อน
ไม่ใช่มันไม่เหี่ยวนะ
<laughs> มาสิมันบ่เหี่ยวเลย อ๋อคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้กันเด้อจ้ามาตลาดคนหลายหลาย คนเยอะมาก จ้า